เปิดเว็บไซต์หลายเว็บพร้อมกันได้ในครั้งเดียว นี่เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเปิดเว็บไซต์จำนวนมากพร้อมกันในเบราว์เซอร์ของคุณ คุณต้องเข้าไปที่ MateTools ที่แถบค้นหาคุณสามารถใส่เว็บไซต์หลายเว็บได้ คุณจะเห็นเครื่องมือนี้ที่นี่ นอกจากนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนภาษาของเครื่องมือนี้เป็นภาษาอื่น ได้ตามที่คุณต้องการที่นี่ จากนั้นเมื่อคุณเปิดเครื่องมือแล้วทุกอย่างก็ง่ายมาก คุณแค่ต้องใส่เช่น bing.com google.com cnn.com แล้วคลิกที่เปิดเว็บไซต์ ถ้าคุณทำครั้งแรกตัวอย่างเช่น คุณจะเห็นแค่ Bing เปิดขึ้นมาแต่เป็นเพราะในกรณีนี้โครมกำลังบล็อกป๊อปอัพอยู่ คุณแค่ต้องเลือกอนุญาตป๊อปอัพเสมอสำหรับเว็บไซต์นี้ โอเค แล้วเราก็สามารถลองใหม่อีกครั้ง แค่นั้นเอง เครื่องมือนี้จะเปิดเว็บไซต์ใดๆในเบราว์เซอร์ของคุณได้ทันที ดังนั้นคุณสามารถใส่เว็บไซต์ได้มากเท่าที่ต้องการที่นี่แล้ว มันก็จะเปิดขึ้นมาพร้อมกันทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องคลิกทีละเว็บ จากนั้นยังมีฟีเจอร์ดีๆ อีกอย่างในเครื่องมือนี้ ถ้าคุณต้องการอะไรที่ล้ำขึ้นไปอีก ถ้าคุณคลิกที่เปิดใช้งานเทมเพลตคุณจะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่โดยพื้นฐานแล้วสิ่งที่เรากำลังสร้างคือเทมเพลตสำหรับ URL เรามีตัวแปรอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะยกตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างเช่นถ้าเราใส่ google.com/search ตรงนี้ นี่คือตัวอย่างคำค้นหา สิ่งที่มันจะทำก็คือใช้ตัวแปรที่เรากำหนดไว้ตรงนี้แล้วนำไปใส่ใน URL เช่นที่นี่เราใส่ dog cat Tokyo Tokyo เห็นไหม เครื่องมือนี้ได้สร้าง URL ใหม่ๆ ที่มีตัวแปรให้เราแล้ว ดังนั้นในกรณีนี้ถ้าเราต้องการจะ เรามีฐานข้อมูลอะไรก็ได้ที่อยากจะสร้างแบบไดนามิกสำหรับ URL เดียวเราก็ทำได้ที่นี่ เรา Copy Input หลักแล้ว ก็เรียบร้อยคุณจะได้เว็บไซต์ที่สร้างขึ้น โดยอัตโนมัติที่นี่จากนั้นก็คลิกที่ Launch Website อีกครั้งแค่นั้นเอง เราก็จะได้เว็บไซต์ใหม่ทั้งหมดที่มีตัวแปรที่เรากำหนดไว้ ดังนั้นคุณจะมีโหมดง่ายๆ หรือจะเรียกว่าโหมดเทมเพลตก็ได้ คุณสามารถเลือกแบบไหนก็ได้ที่ต้องการ และถ้าอยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างของเครื่องมือ เป็นเครื่องมือที่ดีมากสำหรับการเปิดหลาย ๆ เว็บไซต์ หรือหลาย URL พร้อมกัน